โอเค คุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นบรรยากาศการวิ่งแฮมทาโร่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เริ่มปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังบรรยากาศนะครับตอนนี้มีเสียงตำรวจประกาศนะครับ ประกาศว่า ขอความร่วมมือนะครับไม่ให้ทั้ง ผู้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ สื่อมวลชนนะครับลงไปบริเวณพื้นผิวถนนนะครับอันนี้เป็นความร่วมมือจากทางด้านของตำรวจนะครับที่ นำรถประกาศนะครับมาประกาศข้อกำหนดต่างๆนะครับอ่านี่ตอนนี้เริ่มปล่อยแถวนะครับหัวแถวตอนนี้เวียนไปฝั่งถนนดินสอเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าผมเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูสักนิดนึงนะฮะตอนนี้หัวแถวอยู่ฝั่งถนนดินสอนะครับแต่ว่าหางแถวเนี่ย ยังไม่พ้นร้านเอ่อแมคโดนัลล์เลยนะครับอ่าน่าหนึ่งรอบครบหนึ่งรอบพอดีนี้นะครับ อ่า นี่ หัวแถวนะครับตอนนี้กำลังวนกลับเข้ามานะครับฝั่งฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะครับเออผมไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันอ่ากันรถยนต์เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้กันรถยนต์นะครับทั้งทุกฝั่งนะครับของถนนนะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มผู้จัดกิจกรรมเนี่ยสามารถวิ่งได้รอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ หัวแถวนะครับวนกลับมานะครับวนกลับมาฝั่งถนนราชดำเนินกลางแล้วนะครับ นี่ฝั่งเบนซ์ธนบุรีนะครับ นะฮะเลยถนนดินสอมาแล้วนะครับหัวแถวนะครับตอนนี้ส่วนหางแถวนะครับยังไม่ผ่านร้านแมคโดนัลล์เลยนะครับเพราะว่าหางแถวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยาวไปจนถึงป้ายรถเมล์ก่อนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเห็นบรรยากาศนะครับ ถ้าเราเห็นบรรยากาศตอนนี้นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็ ตอนนี้เราได้ยินเสียงประกาศของรถตำรวจนะครับว่าอย่าลงบน พื้นผิวถนนโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งเป็นการขอความร่วมมือนะฮะว่าอาจจะให้ ขอความร่วมมือนะครับว่าอย่าลงบนพื้นผิวถนนป้องกันเกิดอุบัติเหตุนะครับทางรายอะไรต่างๆนะครับ นี่นะฮะเราจะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ย หัวแถวนะครับถูกกันไว้ตรง เบนซ์ธนบุรีฝั่งโน้นนะครับฝั่งถนนราชดำเนินกลางนะครับ แล้ว อ่านะฮะ อ่าตอนนี้ก็ตำรวจก็เริ่มปล่อยรถนะครับให้ไหลไปบางส่วนนะครับที่ติดอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ กันพื้นผิวถนนตรงที่ผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับ วิ่งนะครับ นี่ฮะเราได้ยินเสียง รถประกาศของตำรวจนะครับที่ประกาศ เรื่องขอความร่วมมือนะครับที่ไม่ให้ออก ไปบนพื้นผิวจราจรโดยเด็ดขาดนะฮะ นะฮะ แล้วก็เราก็จะเห็นผู้คนหลากหลายวัยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็มีการเตรียมป้ายแล้วก็ร้องเพลงอยู่ ตลอดนะครับการวิ่งนะครับอย่างที่บอกไปนี่คือการวิ่งแฮมทาโร่นะฮะอย่างที่ผู้จัดกิจกรรมได้นัดหมายกันมาก่อนหน้านี้นะครับว่านี่คือการวิ่งแฮมทาโร่นะครับ มีการแจกเนื้อเพลงมาก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็มีการฝึกซ้อมนะครับหลายคนก็เตรียมตุ๊กตาในส่วนของตุ๊กตาหนูแฮมทาโร่ บางคนวิ่งไม่ไหวก็อาจจะเดินนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับบริเวณนี้
ขอบคุณนะครับ ทุกท่านอีกครั้งนะครับกราบขอบคุณนะครับนิสิตนักศึกษาพ่อแม่พี่น้องนะครับ
มีการแจกเนื้อเพลงมาก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็มีการ
น้องๆทุกท่านลูกๆหลานทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณเราได้
ก็
นะครับความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีอย่างยิ่ง
ตอนนี้ หัวแถวยังคงติดอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ ตำรวจเนี่ยขอความร่วมมือนะครับว่าเดี๋ยวจะให้เดินข้ามเข้ามานะครับ
ตามวัตถุประสงค์ของท่านก็จริงนะครับแต่เราขออนุญาต
อ่ะเดี๋ยวผมย้อนไปดูหัวแถวนะครับตอนนี้หัวแถวผ่านพ้นเรียบร้อยนะครับบริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ หัวแถวที่กำลังเดินวนกลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับฝั่งถนนราชดำเนินกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ก็ ตอนนี้ หัวแถวเนี่ยกำลังเดิน ย้อนไปฝั่งถนนราชดำเนินกลางนะครับส่วนหางแถวนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ฝั่งถนนดินสอนะครับ อ่ะยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นนะฮะ นี่ ตอนนี้หัวแถวเริ่มย้อนกลับเข้ามาแล้วนะครับ ดูบรรยากาศสดนะครับบริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับกิจกรรม วิ่งกันนะแฮมทาโร่นะฮะ ก็ The Standard บรรยากาศ ทุกกิจกรรมนะครับ ที่บอกไปว่า นี่อ่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปดูนะครับ ตอนนี้หัวแถววิ่งย้อนกลับไปทางถนน ราชดำเนินกลาง ถนนตรงไหนนะฮะ กลับไปทาง ฝั่งตรงข้าม ตรงยม ไม่แน่ใจว่าจะไปข้ามถนน ว่าตามที่มีการนัดหมายก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการวิ่งรอบ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะด้วยเรื่องของภัยนะครับเรื่องของรถ จราจรปิด นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ไปตรงไหนอ่ะ ฝั่งนู้นนะ นะฮะ นี่ ย้อนกลับไปทางถนนเนินกลางนะครับ ตอนนี้ยังคงเดินย้อนกลับไปฝั่งถนนราชดำเนินกลาง นะฮะตอนนี้ยังคงเดินย้อนกลับมาฝั่งนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะให้ข้ามถนนกลับไป ตรงไหนนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินย้อนขึ้นไปดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้บรรยากาศก็ วิ่งมานะครับจากจุดเริ่มต้นก็คือ โรงเรียนสตรีวิทย์นะครับเดินวนกลับไปทางถนนดินสอนะครับแล้วตอนนี้ก็คือวนขึ้นมาทางถนนราชดำเนินกลางฝั่งมุ่งหน้าไป <coughs> ฝั่งมุ่งหน้าไปสนามหลวงนะครับ อ่า นี่บรรยากาศก็ฝั่งข้างหลังเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงมวลชนด้านหน้านะครับเนื่องจากว่าแถวเนี่ยมีการตั้งแถวประมาณสักสามแถวนะครับในแนวตั้ง นะครับ <coughs> แล้วก็ พยายามบีบแถวให้เล็กนะครับเพื่อที่จะให้คล่องตัวในการขยับมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่บริเวณ กิจกรรมวิ่งแฮมทาโร่ตอนนี้ข้ามถนนเรียบร้อยแล้วนะครับมาข้ามถนนบริเวณ หน้ากองสลากเนาะน่าจะเป็นกองสลากนะครับตรงนี้ นะครับมามาข้ามถนนตรงนี้นะครับ ก็มีการปิดการจราจรเรียบร้อยนะครับตอนนี้หัวแถวข้ามไปฝั่งหน้ากองสลากเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ฟังเสียงบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มวลชนข้ามถนนไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ฮะบริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะครับ ข้ามมาฝั่งอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับ ก็ตำรวจก็มีการกัน กันรถให้นะครับบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้มวลชน หัวแถวเนี่ยเดินย้อนกลับไปฝั่ง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเรียบร้อยนะครับ นี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมวลชนทยอยเดินข้ามถนนมาเรื่อยๆนะครับจากฝั่งอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะครับแล้วก็ข้ามมาฝั่ง ทางด้านของกองสลากนะครับ ตรงนี้เป็นถนนตะนาวนะครับที่ตัดแยกกับถนนราชดำเนินกลางนะครับ ก็มีการกั้นถนนแล้วก็ เพื่อให้มวลชนเนี่ยเดินข้ามฝั่งมา อันนี้ก็เป็นการตะโกนคำว่ายุบสภานะครับ สลับกับการร้องเพลงแฮมทาโร่นะฮะ ตอนนี้หัวแถวผมคิดว่าน่าจะถึงบริเวณหน้าโรงเรียน สตรีวิทย์แล้วนะครับ จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะห่างแถวนะครับตอนนี้พ้นถนน อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ใกล้จะพ้นพ้นถนนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นพื้นผิว ทางเท้านะครับ เพราะไม่มีการปิดการจราจร การจราจรแค่แค่บางช่วงนะครับ นี่ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนนี้มวลชนขึ้นมาบน ทางเท้าหมดแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้มีการจราจรตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีการปิดเฉพาะช่วงที่มวลชนข้ามถนนเท่านั้นนะครับ นะฮะถนนราชดำเนินกลางตรงนี้เป็นถนนราชดำเนินกลางที่ตัดกับถนนตะนาวนะครับ เอาคุณผู้ชมนึกออกนะครับบริเวณหน้าอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา ก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับที่ The Standard พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณริม บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับกับกิจกรรมวิ่งกันนะนะครับ แฮมทาโร่ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะว่า <laughs> โอ้ไม่ไหวจริงนะวันนี้อากาศอย่างที่บอกไปว่ากรุงเทพค่อนข้างร้อนนะครับ จากสองวันที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะฝนตกก็จริงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนเพราะฉะนั้นก็ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหลายคนก็เหงื่อตกนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนจริงๆนะฮะตอนนี้ก็เปิดการจราจรตามปกติแล้วนะครับ รถก็เคลื่อนตัวไปได้นะครับบริเวณนี้ แล้วก็ หางแถวเนี่ยตอนนี้นะผมอยู่ที่หางแถวพอดีของการวิ่งนะครับ หางแถวตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปนะครับฝั่งแมคโดนัลล์นะครับ
มีอะไรเราอัปเดตอีกทีนึงตอนนี้
อ่ะ ส่งไหน ส่งในเฟซ อ่ะ ตอนนี้หางแถวอ้าว หัวแถวโผล่อีกแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยหางแถวนะครับยังไม่พ้นร้านแมคโดนัลล์นะครับแต่ว่าหัวแถวเนี่ยวนกลับมาฝั่งอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ๊ะอันนี้มันเหมือน เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่หลงไปนะครับ อ๋อเป็นเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับโอเคผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าหัวแถวน่าจะวนไปฝั่งถนนดินสออยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นเพราะว่าแถวมันยาวเกินไปก็เลยมีการตัดเพื่อปล่อยรถให้ให้จราจรได้อ่ะเดี๋ยวเราหลบกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ เป็นอันนี้เป็นทีมวิ่งนะครับ <laughs> นะฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับว่า กลุ่มนี้ก็จะอาจออกออกแรงสักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มปิดท้ายนะฮะ อ่าเป็นกลุ่มปิดท้ายนะครับ สลับกับการร้องเพลงแฮมทาโร่นะครับแล้วก็ ร้องเพลงตะโกนคำว่ายุบสภานะครับ หลายคนก็เตรียมมาในชุดออกกำลังกายเลยนะเพื่อที่ความ สะดวกในการ วิ่งนะครับแล้วก็ บางคนก็อาจจะ มาใน ชุดทั่วๆไปนะครับชุดทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับของการกิจกรรมวิ่งแฮมทาโร่ นะบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางนะครับที่เดอะสแตนดาร์ด เกาะติดรายงานนะครับ ทุกๆกิจกรรมนะครับอย่างที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้นะครับว่าบรรยากาศ ทางการเมืองนะครับที่ กลับมาคึกคักกันอีกครั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็การจราจรเปิดปกติตอนนี้หางแถวผมก็เดี๋ยวจะเดินตามขึ้นไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หัวแถวของกลุ่มแรกเนี่ยวนกลับมาอีกรอบนึงหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าจะวิ่ง นะครับ มีการนัดหมายว่าจะวิ่งสัก สามถึงห้ารอบนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วแหละหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าจุดตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหัวแถวเนี่ยน่าจะถึงแล้วแหละนะฮะหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ นี่คือกิจกรรมวิ่งกันนะแฮมทาโร่ นะฮะ ก็พามาดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ <coughs> อ่าน่าจะปิดการจราจรอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อีกรอบหนึ่งนะฮะ คือเนื่องจากว่าไม่ได้มีการปิดการจราจร แบบ ระวังสักนิด ประกาศนะครับที่จะไม่ให้มวลชนเนี่ย ลงไปพื้นผิวถนนนะครับเพื่อป้องกันอันตราย แล้วก็เพื่อความปลอดภัย ด้านของ ยนต์ของทางผู้ ตอนนี้ ธิปไตย ผมผู้ชมที่ดูอยู่ผ่าน The Standard ก็เกาะติดกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ ตอนนี้หัวแถวนะครับเดินย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งเบนซ์ธนบุรี ช่างภาพผมก่อน นี่ คุณผู้ชม ท้ายด้วยลำโพงนะครับอันนี้ทาง กลุ่ม ผู้จัดกิจกรรมเตรียมลำโพงมานะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าพอที่จะกระจายเสียงเดี๋ยวให้ฟังเพลงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งผู้ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ผู้ที่มาเป็นกองเชียร์นะครับยืนอยู่บริเวณริมถนนตรงนี้นะครับ นี่ ฮะ หัวแถวตอนนี้เดินย้อนกลับไป มุ่งไปฝั่งถนนตะนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นะฮะ อันนี้หัวแถวย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ อ่าก็ ให้เห็นบรรยากาศนะครับสดๆตอนนี้แต่ว่าหางแถวเนี่ยยังไม่พ้นร้านเอ่อแมคโดนัลล์ฝั่งนี้เลยนะครับแต่ว่าหัวแถวเนี่ยมุ่งหน้าขึ้นเอ่อขึ้นไปฝั่งถนนตะนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เขานั่นคึกคักเลยนะนอกจากที่มีผู้ร่วมกิจกรรมแล้วคนที่มาให้กำลังใจบางคนอาจจะ ไม่ได้มาวิ่งนะฮะอาจจะ ไม่อยากวิ่งหรืออยากจะมาให้กำลังใจก็มีนะครับบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์มีผู้มาให้กำลังใจนะครับมาตบมือเชียร์นะครับมาส่งกำลังใจนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับจากหลากหลายหน่วยงานกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราสังเกตเห็นนะครับตรงนี้เป็นบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาดูแลมวลชนนะครับพยายามที่จะกันไม่ให้ลงไปบริเวณพื้นผิวการจราจรนะครับ นะฮะตอนนี้เหมือนว่ามันจะหยุดนะครับโซนนี้นะฮะ นี่คุณผู้ชมดูเราอยู่นะครับประมาณสัก หกพัน นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเดินพาไปดูมวลชนสักนิดหนึ่งนะครับ มานะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าพอที่จะกระจาย <laughs> นะฮะมีมีมีท่านผู้ชมบอกว่าเออเน็ตค่อนข้างกระตุกนะครับเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของการชุมนุมเนี่ยผู้ใช้โทรศัพท์อาจจะจำนวนมากสักนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าอย่างไรแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้เนาะก็ก็อาจจะ สามารถชมได้แบบลื่นๆสักหน่อยนะครับ นี่เราก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ มีการตั้งเวทีเป็นเวทีเล็กๆนะครับบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์นะครับ ก็เปิดเพลงนะครับเป็นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเองนะครับการจราจรก็พยายามเปิดให้กลับเข้าสู่ปกตินะครับ จะมีการปิดแค่บางช่วงเฉพาะช่วงที่มีการ เดินข้ามถนนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีการปิดจราจรปิดการจราจรแบบแบบตลอดช่วงกิจกรรมเนาะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมที่อาจจะกังวลเรื่องของการจราจรก็ก็ก็ตามนี้นะครับ เอ่อ อะไรนะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบหนึ่ง
โอเค อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศกันเบื้องต้นแค่นี้นะครับเดี๋ยววิ่งเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราตัดกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะพากลับมาอีกรอบหนึ่งครับ